โอ้โห หลังจากที่เชลซีชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3 ประตูนะครับ ซึ่ง มันมีนักเตะอีกคนนึงนะครับที่เล่นไม่แพ้กับเปโดเนโตนะครับ ซึ่งคลิปเปโดเนโตนะครับ ถ้าใครไม่ดูกลับย้อนไปดูได้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงไปเมื่อวานนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นรีซ เจมส์บ้างนะครับ นี่คือเรียกได้อีกเต็มปากเลยนะครับ ว่านี่คืออีกคนหนึ่งที่ กลับมาฟิตสมบูรณ์แบบเต็มที่เต็ม 100%แล้วนะครับ และหลังจากที่เล่นในยุคของมาเรสกาโอเค แรกๆเนี่ยเราเข้าใจนะครับว่ารีซ เจมส์นั้นอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างกับแผนของเอนโซมาเรสกาที่จับเจ้าตัวนั้นเป็น invert นะครับชอบหุบไปเล่นตรงกลาง ซึ่งความถนัดกับการที่รีซ เจมส์นั้นเคยเป็นแบ็คขวามืออาชีพนะครับกับการที่เล่นที่ยุคใน ยุคยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราคว้าแชมป์ได้นะครับยุคแลมพาร์ดนะครับต่อเนื่องกับยุคทูเคิลนะรีซ เจมส์ได้เป็นแบ็คขวาแบบแบ็คขวาอังกฤษแท้ๆเติมรุกเติมรับ แต่พอมาเล่น invert เนี่ยเรื่องของการจ่ายบอล vision การมองบอลเนี่ยแรกๆอาจจะดูยังไม่ค่อยที่เข้าทางนะครับแต่พอซ้อมไปเรื่อยๆ จนถึงณตอนนี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ารีซ เจมส์เนี่ยเปลี่ยนไปมากจริงๆนะครับเริ่มเข้าแผนเข้าระบบมากขึ้น แล้วก็เริ่มเล่นกับเพื่อนได้ดีขึ้นนะครับ vision การมองก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับและนี่คือข้อดีของรีซ เจมส์นะครับกับการที่กลับมาช่วยเชลซีได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบลงแบบต่อเนื่องแล้วนะ หนึ่งเลยนะครับก็คือแนวรับขวาเนี่ยแกร่งขึ้นทันตาเห็นนะครับ อันนี้ไม่ต้อง invert ก็ได้นะครับ เอากับการเล่นเขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมรับ เกมรับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งขวาหรือแม้แต่ พอเล่นเป็นหลัง3เนี่ยพอรีซ เจมส์ยืนหลังตรงขวาเนี่ยเกมรับดูมีความนิ่งขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งและการดวลตัวต่อตัวนะครับรีซ เจมส์เนี่ยอ่านเกมได้ดีนะครับไม่หลุดง่ายๆนะครับจังหวะเกมรับก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์เหลือล้นนะครับและเจ้าตัวก็ยังช่วยปิดพื้นที่ ในจังหวะสวนกลับของคู่แข่งได้ยอดเยี่ยมได้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีของรีซ เจมส์นะครับซึ่งไอ ข้อนี้เนี่ยเราต่างรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับกับการที่รีซ เจมส์นั้นเล่นเกมรับเจ้าตัวก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับจำตอนนั้นได้ปะที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เชลซีเจอกับเอซีมิลานนะครับแล้วรีซ เจมส์เนี่ยได้ดวลกับราฟาเอลเลอานะครับช่วงนั้นเนี่ยเลอาเนี่ยกำลัง peak ๆเลยนะครับตอนนี้ก็ peak อยู่นะเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็ยังโคตรเก่งอะนะครับแล้วรีซ เจมส์ก็อยู่ช่วง peak แล้วได้มาดวลกันอะเกมนั้นเอาตรงนะรีซ เจมส์แม่งเอาราฟาเอลเลอาได้อยู่หมัดอะพูดตรงๆนะครับเหลี่ยมเกมรับนะครับหรือว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยเจ้าตัวแบบทำได้ดีแล้วก็ทำได้สุดยอดจริงๆนะครับนี่คือเรื่องที่ผมจะชมนะครับหรือแม้แต่การดวลกันในทั้งพรีเมียร์ลีกเนี่ย หลายๆทีมหลายๆคนนะครับที่เจอกับรีซ เจมส์โอเคบางคนอาจจะเจอปีกที่มีความเร็วอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่ารีซ เจมส์นั้น เป็นแบ็คหรือว่าเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาที่ อันนี้คือผมเรียกแบบรีซเจมส์เป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาด้วยนะเพราะว่ายุคนี้เขาก็เล่นไง อาจจะยังไม่ค่อยมีความเร็วมากนักพูดผิดแต่ว่าความแข็งแกร่งของรีซเจมส์เนี่ยพูดตามตรงเลยนะ สุดยอดนะครับสุดยอดเรื่องการเบียดชนเข้าปะทะเนี่ยไว้ใจรีซเจมส์ได้เลยนะครับนี่คือ สิ่งที่เจ้าตัวทำได้ดีนะครับในเรื่องนี้นะครับอันนี้ต้องชมจริงๆว่ากลับมาช่วยเชลซีรอบนี้นะครับเจ้าตัวทำมันได้ดีจริงๆนะครับสำหรับเรื่องของเกมรับ ต่อมานะฮะก็คือ เจ้าตัวสามารถเพิ่มมิติรุกนะครับทางฝั่งข้างๆนะครับฝั่งขวาหรือแม้แต่ ตรงกลางได้นะครับเจ้าตัวสามารถ เติมเกมได้แบบลากขึ้นไปเองหรือแม้แต่จะประสานงานกับกองกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเอานัดล่าสุดนะไม่ว่าจะเป็นพวก ทางฝั่งของ พวกอาเนซานโตสอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ตอนไกเซโดนะครับมายืนตรงกลางนะครับ ครึ่งสองเนี่ยเจ้าตัวก็สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นลิงก์การจ่ายบอลประสานงานทำชิ่ง 1-2 ทำให้แดนกลางบางทีเนี่ยบางจังหวะนะที่เจ้าตัวนั้นไปยืนตรงกลาง invert เนี่ย ทำให้เกมเนี่ย smooth ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติการจ่ายบอลก็แล้วแต่หรือแม้แต่มิติการทำเกมการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าก็แล้วแต่ นะครับนี่คือสิ่งที่ดีหรือแม้แต่การบิวอัพ อันนี้ต้องชมอีกอย่างหนึ่งนะครับมิติเนี่ย เวลาจะทำเกมรุกนะครับกับการบิวอัพตั้งแต่ประตูนะครับโรเบิร์ตซันเชสจ่ายให้กองหลังอย่างรีซเจมส์นะครับตอนนั้นก็ยืนเป็นหลัง3แล้วเนาะไอตอนที่ก่อนจะจบเกมอ่ะพอจะขึ้นเกมการบิวอัพก็ทำได้ดีนะครับแทบจะไม่เสียบอลนะครับเรายอมรับกันตามตรงนะครับว่าการจ่ายบอลของรีซเจมส์เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับซึ่งพอเวลาบิวอัพเนี่ยจังหวะที่เสียบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตอนนั้นชาโลบาหรือแม้แต่จอร์จอาชิมปงที่จ่าย พลาดหลังต้นเกมเนี่ยรีซเจมส์ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราต้องชมว่าฝีเท้าเขานั้นพัฒนาแบบกระเตื้องขึ้นมากจริงๆนะฮะ และเจ้าตัวเนี่ยกับการเพิ่มมิติเกมรุกนะครับก็ยังคอสบอลแม่นและมีน้ำหนักหลากหลายมากกว่านะครับก็คืออาจจะคอสบอลนะครับเป็นการจ่ายหรือแม้แต่การคอสบอลไป2-2ลุ้นทำประตูให้เพื่อนลุ้นทำประตูเนี่ยเจ้าตัวก็ทำได้เรื่องนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับทำให้เชลซีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีทางเลือกนะครับกับตัวจ่ายบอลนะครับถ้าสมมติว่า มีกองกลางนะสมมตินะอันนี้เอนโซลงปุ๊บเอนโซจะเป็นคนรับบทบาทเป็นคนจ่ายบอลให้กับปีกซ้ายปีกขวาหรือแม้แต่กองหน้า วิ่งทำทางอย่างเดียวเนี่ยจริงๆบทบาทหรือว่ามิติการทำเกมรุกเนี่ยมันน้อยไปนะครับแต่พอรีซเจมส์ทำตรงนี้และยืนระยะแล้วมันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้มิติบอลจากแนวลึกกับการที่รีซเจมส์เป็น invert ก็แล้วแต่หรือแม้แต่เป็นกองหลัง3คนก็แล้วแต่เนี่ยเจ้าตัว เพิ่มมิติให้กับเกมรุกเชลซีได้นะครับอันนี้คือเราต้องพูดตามตรงนะครับอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือ เรื่องของการจ่ายบอลแหละไม่หนีไปไหนนะครับและการเปลี่ยนแกนเร็วตามฉบับของแผนของมาเรสกา นะครับการขยับเข้าตรงกลาง invert เนี่ยของรีซเจมส์มันช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายสมดุลขึ้นนะครับมี vision เห็นช่องว่างก่อนเพื่อนด้วยนะครับและสามารถเปลี่ยนเกมรับจากเกมรุกได้ในพริบตานะครับสมมุตินะไม่ใช่สมมุติแหละเป็นเกมจริงๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจอ Nottingham Forest หรือแม้แต่การเจอ Liverpool อย่างเงี้ย คือเจ้าตัวจะมี vision นะครับและพอทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังบุกอยู่แบบเพลินๆนะ พอเวลาจะต้องเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกเนี่ยเจ้าตัวพอได้บอลปุ๊บสาดบอลยาวสาดบอลยาวหรือแม้แต่แทงลูกช่อง นี่คือสิ่งที่เป็นไหวพริบแล้วก็ IQ ของเจ้าตัว ที่เล่นตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับตามตรงว่ารีซเจมส์จริงๆเนี่ยไม่ได้มี skill ณตำแหน่งนี้เลยนะครับแต่พอมาเล่นนะครับเล่นไปเล่นมาเนี่ย เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนจริงๆนะครับอันนี้คือเราต้องชมกัปตันของเราด้วยนะครับว่าจุดๆนี้ทำได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะชมก็คือเจ้าตัวเนี่ยสามารถสร้างสมดุลในเกมรุกแล้วก็เกมรับได้ดียอดเยี่ยมนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้หนีพ้นห่างกับการเล่น invert เท่าไหร่นะซึ่งมันก็เป็นเรื่องเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่ามันแยกย่อยมากกว่านั้นนะครับคืออะไร สร้างสมดุลในเกมรุกเกมรับรีซเจมส์เนี่ยจะเป็นนักเตะที่รู้ว่าจังหวะเมื่อไหร่ควรจะที่จะเติมสูงหรือจะถอยลงต่ำเพื่อคุม ตรงหลังนะครับเจ้าตัวเนี่ยทำให้ทีมของเรานะครับเล่นเป็นระบบมากขึ้นไม่เสียสมดุลเวลาเติมเกมบุกนะครับสมมติพอเวลาจะขึ้นเกมนะครับแดนกลาง ทางฝั่งของตอนนั้นมาโรคุโซเนาะยืน invert มาโรคุโซก็จะเป็นคนพาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับแต่พอ จะเล่นจังหวะรับ รีซเจมส์ก็จะเป็นคนที่คอยเชื่อมแนวบอลให้กับกุสโตทำให้กุสโตนั้นวิ่งไปช่องว่างเพื่อให้เปิดพื้นที่ให้กับกองกลางของเราเติมเกมไปอีกทีหนึ่งไม่งงใช่ปะนะครับมันจะเป็นการจ่ายบอลแบบ1-3อะจ่ายให้กุสโต้1กุสโต้จ่ายให้สมมตินะอาเดซานโตส1ซานโตสจ่ายคือรีซเจมส์รีซเจมส์เปลี่ยนไปซ้ายให้กูกูเรยากูกูเรยาเปลี่ยนซ้ายให้กับกันโชอะไรประมาณนี้เนี่ย นี่แหละมันคือการสร้างสมดุลในเกมรับของรีซเจมส์ที่เกมนั้นก็ทำได้ดีมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่ง นะครับก็อย่างน้อยเนาะนะครับในฐานะกัปตันทีมเนี่ยเจ้าตัว สื่อสารและสั่งการแนวรับได้ดียอดเยี่ยมอันนี้คือเราต้องชมอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเกมรับนะครับ เขาเรียกว่าอะไรการสั่งการนะครับของเจ้าตัวเนี่ยมีอิทธิพลในสนามมากๆนะครับจะรู้ได้เลยนะรีซเจมส์เนี่ยจะคอยบอกตำแหน่งและ เตือนนะครับกับการที่บางพื้นที่ในตรงหลังเนี่ยมันว่างนะครับหรือแม้แต่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามนั้น อยู่คนเดียวไม่มีคนประกบรีซเจมส์จะเป็นคนสั่งการนะครับเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดอันนี้ไม่ได้รวมกับโรเบิร์ตซันเชสนะครับเพราะว่าประตูเนี่ยมันเห็นทั้งหมดในสนามนึกออกไหมแต่ว่า รีซเจมส์ก็ทำเรื่องนี้ได้ดีไม่แพ้กับโรเบิร์ตซันเชสเหมือนกันนะครับมีบทบาทชัดเจนนะครับในฐานะกัปตันทีมที่ช่วยคุมเกมแล้วก็บางทีนะข้อดีของเจ้าตัวอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกับการที่ไปเคลียร์กับผู้รักษาประตูนะครับจังหวะที่ได้ฟาวล์หรือแม้แต่จังหวะที่ได้เปรียบนะครับเชลซีได้เปรียบมากกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเจ้าตัวจะเป็นคนคอยเจรจาแล้วก็คอยคุมเพื่อนร่วมทีมให้อยู่ และให้มีสมาธิในเกมนะครับอันนี้คือชื่นชมจริงๆนะครับซึ่งทำให้เชลซีนั้นสามารถเก็บคลีนชีทได้ กับ นัดล่าสุดที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งเราจะชมแค่รีซเจมส์ไม่ได้นะครับแต่ว่ารีซเจมส์มันโดดเด่นไงนะครับต้องชมพวกชาโลบาพวกจอร์จอันเชมปงพวกมาร์โกคูเรย่าด้วยนะครับแล้วก็แดนกลางที่คอยลงมาปิดพื้นที่นะครับตอนนั้นก็จะเป็นไกเซโดใช่ปะตอนนั้นนะคือลงมาแล้วครึ่ง2อะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ดีภาพรวมทั้งหมดนะครับในฐานะของ กัปตันทีมรีซเจมส์นะครับซึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันคือจุดที่แตกต่างแล้วก็โดดเด่นนะครับสำหรับเด็กปั้นของเราคนนี้นะครับก็ขอให้ฟอร์มเนี่ยคงเส้นคงวาและที่สำคัญนะครับเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับขอให้เล่นแบบนี้ยาวนานยาวนานไปแล้วกันนะครับซึ่งพอเล่นแบบนี้ปุ๊บเจ้าตัวก็มีโอกาสนะครับติดทีมชาติอังกฤษเป็นตัวจริงแล้วก็ไปลุยฟุตบอลโลกปีหน้านะครับอันนี้คือผมหวังแล้วก็ผมมองว่าโอกาส potential ในการที่จะได้ไปบอลโลกเนี่ยสูงมากๆนะครับถ้าฟอร์มของรีซเจมส์เข้าที่แบบนี้แล้ว แล้วก็สภาพร่างกายไม่เจ็บเนี่ยมีโอกาสนะครับแทบจะ 80-90 นะครับเพราะว่าเจ้านายเก่าก็เป็นโทมัสทูเคิลด้วยนะครับกับการที่เป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษเนาะนะครับก็นี่แหละคือเรื่องของรีซเจมส์นะครับจริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้ นะครับแต่ว่ามันเป็นรายละเอียดแบบ ปลีกย่อยนะครับซึ่งจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจถ่องแท้ก็เลยมาพูดมาชมรีซเจมส์นัดนี้ที่ผมดูตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับนี่คือเรื่องของรีซเจมส์นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะฮะ บ๊ายบายที่5แล้วนะตอนนี้สุดยอดมากนะครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยกล่องข้าวนะครับเดี๋ยวไปทิ้ง บ๊ายบายครับผม